สายบุญเช่นบ่าวเตียงเพิ่นได้มายื่นยื่นข้อมือมือมาช่อยพี่น้องเอ้ยก็มาคนเตียงคนอีหยังต่างๆเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องครัวเพิ่นล่ะพี่น้อง ก็ได้ฮุบย้ายมา แบบคนไป หาอันเช่าอยู่ป่าก่อนตอนนี้มาอยู่ <laughs> นี่ละว่างดังไพ่หนึ่งข้าวว่างล่างถ้วยน้ำก็ใส่ไปก่อนพี่น้องไอ้ซ้ำ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดทุกคนเนาะเบิดสมองสุบอนอีกเด้อมื้อนี้กันเนาะ มื้อนี้ก็ พอดีว่าออกมาก่อนทีมงานมาตอนเช้าพี่น้องไอ้มาอัปเดตเรื่องราวการเฮ็ดเถียงเฮือนเฮ็ดเฮือนของน้องต้าแล้วพี่น้องก็คือเพิ่นได้ฮุบได้ย้ายมาเป็นที่เรียบร้อยก็คือ ทีมงานบ่าวเตียงเมื่อวานนี่แหละที่ได้เห็นคลิปออกไปเนาะพี่น้องก็เพิ่นแก่คนแบกซอย แล้วก็ย่อเถียงนำเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวต้าเพิ่นก็นั่งรอท่าอยู่เวลาเวลาตอนเช้าบ่ฮู้ว่าเพิ่นกินข้าวหรือยังพี่น้องเอ้ยบ่วัดก็ได้ออกมาแต่เช้าเติบ เอาเป็นว่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องก็เข้าไปโอ้ลมไปพูดคุยกับน้องต้าเลยดีกว่าเนาะพี่น้อง บ่วัดตอนนี้ก็เดินทางก่อนทีมงานมาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมาฮอดก่อนหมู่ ไปไปกันเลย โอ้พี่น้องอาทิตย์เฮือนชานเพิ่นก็ยกขึ้น ประมาณนั้นล่ะ และ ทางด้านผัวของเพิ่นกับ เลิกกับหมู่เพื่อนเพิ่นละพี่น้องมาซอยกันแต่เช้า ก้นหัวก้นหาวแต่มามานี่กับบ่วัดบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยกับปลากระป๋องแล้วก็ นมมาต้อนเพิ่น พอได้เพิ่นนะโดยสบายดี
โดย
เนาะ อ่า
ขอบใจเด้อ
โดย อ้าว โอ้ ขออนุญาตติดไมค์เด้อ โดยพอตัวบ่ได้พักผ่อนเลยลูกเฮ็ดแต่เช้าเลยไอ้หนุ่มเพิ่นเนาะ
โดย
อืม เป็นได้ย้ายมาหมู่บ้านนี่บ่
โดย
อ๋อโดย
มาเมื่อวานนี้คนมาเมื่อวานนี้เด้
หลายคนบ่หมู่บ้านนี่
โดย
อืม เอารถหยังแก้ฮะ
รถไถเด้ออ้าย
เอารถไถ
โดย
อ๋อโดย หากันนอนได้จะคืนนี่ย้ายมาหมู่บ้านนี่
หากับมือหากับวานนี้
อ๋อโดยมาปลุกตูบนอนอยู่พี่เลยเนาะ
โดย
แล้วอ้ายอันนี้เพิ่นมาช่อยบ่
แม่นหลานเด้
หลาน
โดย
อ๋อหลานทั้ง
หลานหลานของผัว
อ๋อโดย โอ้ตัวลูกเฮ็ดแต่เช้าเลยเนาะ
โดย
คาดว่ามานี่โครงการสิจ้างไผมาช่อยนะ
ซอยเฮ็ดนี่บ่
แม่นช่อยเฮ็ดเฮือน
ก็ บอกลุงได้คันกับเจ้าสิมามื้อนี้วานนี่เพิ่นก็ มาวานแต่มื้อนี้บ่ฮู้เพิ่นสิมาหรือบ่
อ๋อ
แบบเพิ่นก็มีทางไปได้นะ
เลย <laughs> ก็บ่ได้จ้างคนงานเนาะ
โดย
หากันว่านกัน
ละวานแล้วเพิ่นแก่มาให้เลยแบบเอาเงินให้เพิ่นนะ
อ๋อ
แบบเพิ่นแก่มาให้แก่หยังมาให้เลยเอาเงินให้เพิ่น
เลยเลย
ซื้อน้ำมันน้ำมันใส่รถเพิ่น
อ๋อ ย่อเถียงหมู่ย่อเฮือนเนาะหมู่บ้านนี่
โดย
หลายคนบ่
โดย
ทีมใดมาย่อนี่พวก
เขาว่าเตียงได้วานเขามาทันแล้วเขาซอยเลย
ชายอยู่ อ๋อ
ก็เพิ่นก็ไปแก้เครื่องตั้งแต่ภูมาให้พร้อมบ่เตียงนะ
โอ้เพิ่นไปแก้ไม้แก้ผ้ามา
โดย โดยเขาเบานะเขาเบาตูน
อ๋อโดย
เขาเบาเมฆ
แล้วเตียงนั่งก็ทีมงานบ่เตียงมันชื่อมาบ่
แม่นตัวน่ะเบาเตียงตัวนี้เลยเบาลีคือให้
อ๋อ อ๋อพอดีได้สามหน้าแล้วเนาะ
โดย
<laughs>
เบาเตียงสองอันเลยได้เพิ่นซื้อให้
สแนนแน่บ่เพิ่น
แม่นคะแนนพร้อม
อ๋อ <laughs> ดีเนาะ มานี่เพิ่นว่า ทีมใดสิมาซัก น้ำบาดาลให้
เบาเตียงเด้
อ๋อ
เพิ่นบอกเขาเจ้า
เพิ่นบอกมาแล้วเนาะ
โดย
อืม ดีหลายดีใจนำเนาะ
โดย
และพื้นไผ่ได้บ่าเนี่ย มีโครงการแผนเข้ามาแล้วบ่
ยัง
อ่า
ยังบ่มี
โดย กินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้
ยังบ่ทันได้กิน
อ๋อมาแต่เช้าเนาะ
โดย
อ๋อจ้ะ
เพราะว่าสิไปดงเห็นก่อนนำซื้อแนวกินมาไว้ให้เพิ่น
อ๋อ
แล้วก็มาแต่ดงเห็นแล้วก็สิเมื่อแปลงท้องต่อ
อืม
เมื่อเสียนท้องเด้
เมื่อสิกเด็กน้อย
โดย ฮอดมื้อนัดแล้วเด้วันที่เจ็ด
อ๋อ ฮอดมื้อมื้อนัดสิคลอดบ่หรือมื้อนัดสิก
มื้อนัดสิเสียนนี่แหละ
อ๋อ <laughs> ใกล้แล้วเนาะมันก็คล้องเข้าคู่มือแล้วบางคนน่ะบ่ได้ตามนัดก็มีเด้
โดย แม่น
เนาะ
โดย
โอ้โธ่ เจ้ากินได้บ่ปลากระป๋องนะ
กินได้
อ๋อ ถือว่าเก่งไหนฮะคนท้องส่วนหลายเพิ่นกินบ่ได้ได้นะเพิ่นสิ
นี่ โอ้
ถึกกินแล้วจะ
โอ้
เจียนออกมานะ
ได้
อ๋อ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดกลางคืนเลยบ่ฮะอัน ไอ้หนุ่มเพิ่นน่ะ <laughs> โอ้เพิ่นดีใจเด้เพิ่นสิได้ย้ายมาใหม่
บ่ โดย
อือ
โอ้ยวานนี่ก็หมดมื้อ
เพิ่นเฮ็ดน่ะเนาะ
โดย
แม่นเด้เราก็กำลังดีใจเด้
คือก็มันแดดแน่
อืม ว่าสิไปซื้ออันของกินมาให้ทีมงานซักสร้างเนาะ
โดย โดย
อ๋อสายบ่เพิ่นสิมา
ก็ยังบ่ฮู้นำเพิ่น
อ๋อจักหน่อยนี่ละถ้าเบิ่งเนาะหากนัดกันว่ามื้อนี้เนาะ
โดย โดย
อ๋อโดยโดยผู้หญิงหรือผู้ชายก็อัน
ผู้ชาย
ลูกตามที่หมอเว้าหั่นได้
โดย
อ๋อ
เพิ่นว่าผู้ชาย
ก็ดีเด้อนะได้ลูกผู้ชายก่อน มันจังได้ถ่ายให้ถ่ายหน้าก่อน
โดย โดยมันบ่มีนาไถนี่แหละ
นี่มันแล้วก็หาซื้อเอาก็ได้เลย
อืม
เฮือนก็ได้เลยโอ้ได้ยินน้องโมว่าเพิ่นว่าว่าเป็นหมู่กันบ่เพิ่นสิไปไสนะ
โดยแม่นสิไปดงเห็นหั้นแหละ
อ๋อสิไปกับเพิ่นเนี่ย
โดย
อ๋อเดี๋ยวขอเวลาอีกจักสิบนาทีเด้อ
โดย
ถ่ายคลิปก่อนโอ้โธ่ว่า
โดย
ได้เป็นหมู่กัน
แม่น
เป็นหมู่แต่เข้าโรงเรียนบ่
แม่น
อืม
แบบเฮือนติดกันเด้เฮือนใกล้กันอยู่ในบ้าน
อ๋อเลยเป็นหมู่กันมาจนเอาลูกกับผัวแล้วก็เป็นหมู่กัน
โดย
เป็นได้เรื่องเฮือนแผ่นผ้าครบเรียบร้อยแล้วบ่
โดยที่ใช้อันเก่าเลยอ้าย
ฮะ
ใส่ผ้าเก่านั่นแหละ
อ๋อเครื่องมุ้งเด้
เครื่องมุ้งก็
เอา เอาอันเก่าบ่
โดย
อ๋อมันก็จะหัวแล้วเนาะของเราเนี่ยคันบ่ตอกมุ้งละเอียด
มุ้งโต๊ะของบ่เตียงเพิ่นซื้อให้เด้
อ๋อ
มันก็บ่ฮู้บ่ได้ดอก
บ่เตียงซื้อสังกะสีให้รอบก่อนนะเนาะ
แม่น
อ๋อโอ้ดีนะเราเป็นช่างเองผัวเจ้าเนาะเราเป็นช่างเองบ่
ตั้งหวานหมู่แล้วเพิ่นก็บ่เป็นแล้วโดย
<laughs> หวานหมู่ว่าเบิ่งน้ำเนาะ
แม่น
เป็นช่างเองก็เราก็บ่ปานใดเนาะ
โดย หวานหมู่ก็พอแฮงอ้ายเอ้ยเพื่อหมู่สิมาก็หวานก็ตะเวนเพลหมู่จังมามาแล้วก็โอ้แดดว่าเอ้าว่ะ
อ่า อ๋อ ตัวเองว่า
แดดแล้ว
พาวอยากอยู่เนาะ
มาใช่ โดย
พาวอยากขึ้น
แม่น
พาวอยากแล้วก็ว่าแม่น
โดย
โตเมื่อคืนนี่ฮ้อนเนาะ
แม่นร้อนนี่เมื่อคืนนี่ก็นอนจนบ่ได้ขนาดนอนบ่ได้ค้างก็เด้ร้อน
เออ ได้วีเอากันนึกกระทึกแล้วเนาะ
โดยวีได้เอากระอันนั้นเด้กระดาษนั่นแหละวีนอน
อ๋อ
ร้อน
ก็ก็สมควรอยู่ได้เมื่อคืนอากาศมานี่นึงนี่เนาะ
แม่น
อืมหลานเจ้าก็มาแต่เช้าอหลีมาซอยเนาะเพิ่นสิก้นเฮ็ดหยังนั่นนะ
โดย โกนแบบให้รถเข้าเด้โกนทางรถเด้ยัน
อ๋อแบ่งทางให้เวลาสัญจรสบายเนาะเข้ามาแก้ไม้แก้หยังเนาะ
โดย
อ๋อ
เพิ่นมาแก่น้ำให้น้ำสิถังนี่เด้
โอ
สิถังน้ำซอง
้ สิซักวางไหนน่ะ
ก็คิดว่าสิถังหม้องนั้น
แจนั้นเนาะ
โดย
อ๋อเอาลองเบิ่งสิมีน้ำบ่เนาะน้องโมว่าสร้างเพิ่นบ่มีน้ำเบิ่งน่ะ
โดย แม่น
ได้ซักสองว่างเนาะ
แต่ก็ นี่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้หม้องใดหั้นนะ
เอ่อลองซักเบิ่งหลายว่างก่อนเนาะ <laughs> อ๋อป้าตัวสลามใกล้ว่างสิปลูกเฮือนให้บัดจูดได้สิบ่ลามมาใหม่เถียงอะนะ
โดยแม่น โดย
เนาะดินเพิ่นบ่
แม่นดินเพิ่นเด้เพิ่นมาหานลงเมื่อวานนี่เด้
ว่างนะ อ่าโอ้สตาเลี้ยงมาลายอหลีนี่
โดย
จัก
มาน้องโม
อ๋อ
มาน้องตัวเดียวนี่
ฮะ หน่อยมาสตามีตัวเดียว
โดย
<laughs> สิไปซื้อหยังมาเฮ็ดสู่สร้างกินมานี่
ก็ยังบ่ฮู้ไปเบิ่งก่อน
ไปเบิ่งก่อน
โดย
อ๋อแต่เก่าแต่บ่ทันเกิดเชื้อโรคยังว่าซื้อซี้นงัวเนาะซุมื้อนี่กินยากละได้ตามตลาดซี้นงัวเนาะโอ้โดยโดยอ่ะคันน้องต้าอันพาไปเวียกไปตลาดก็สิขอจบคลิปลงเท่านี้บ่ว่าสิขอรีวิวอันพื้นที่
แม่น โดย โดย
ก็ไปสัมภาษณ์ผัวเจ้านำเนาะ
โดยโดย
ฮะสบายดี
โดยสบายดีเด้อ
โดย อ่าน้องพี่น้องก็พอดีว่าอาสามโมเพิ่นพาออกไปเวียกพี่น้องเอ้ยตอนเช้าบ่วัดก็เลยถ่ายเอานิดนึงพอได้หอมปากหอมคอให้ เอฟ ซี ได้รับชมเบิ่งตอนเช้าเพิ่นก็แก่น้ำมามานี่เพิ่นสิซักสร้างพี่น้องเอ้ยก็แบกคนมาหลายอันหลายแนวแล้วล่ะทางด้านบ่าวนุ่มเพิ่นโอ้คนเฮ็ดทางบ่บ่าวนุ่ม <laughs> นี่สาวโมจะไปตลาดบ่สาวโมโดยสบายดีโอ้โหโถ
ตลาด
<laughs> โดยโดยไปไปมีเวียกก็ไปอืมลูกเฮ็ดแต่เด็กอะลีอะนี่
อืม
อ่ะขออนุญาตติดไม้หน่อยบ่าวนุ่ม
อ่า
อืม
เป็นอันนั้นมันบ่ได้ออก
เมื่อวานนี่แล้วค่ำบ่คนนะเครื่องมา
บ่คำเลย
<laughs>
บ่คำดอก
หลายคนบ่วานนะ
โดย
อ๋อต่อไผเฮ็ดเถียงนะเฮ็ดเฮือนให้เจ้านะ
เขาลุงเขา
อ๋อนึกว่าจะเป็นช่างเอง
บ่แล้วเฮ็ดจังไปแล้วดอกเฮ็ดเอาไว้ซื่อ
อ๋อยกขึ้นไว้คาดว่าสิแล้วบ่มันนี่
บ่แล้วดอกมื้อนี้
ยังนอน
เพราะว่าเพิ่นมาทางน้ำ
ยังนอนตูบคือเก่าเนาะนอนเตียงเอาผ้าบัดกังไว้ว่าเตียงว่าซื้อมาผ้าบัด
โดย โดย
อ๋อ
เอาเตียงซื้อมาให้
ทางผู้ใหญ่เพิ่นพู้นแล้วเนาะ
โดย
ซอยเข้ามาก็ได้โอ้ตัวดีหลายพี่น้องส่วนหลายแถวนี้บ่อยากมีน้ำจักสิได้วางใดเนาะสร้างก็ได้
โดย
แก่นั่นบ่ว่าสิซัก
ว่าสิ
ทางกก
เอาแต่นั้นแล้วว่ะ
ทางกกมิกพุ่นเนาะ
โดยถ้าเบิ่งบัดเพิ่นกวดเบิ่งเพิ่นยามก่อนว่ะ
อืม
น้ำมันบ่อยากมีนะทาง
แถวนี้มันแล้งเนาะ
โดย
ก็มันอยู่โนนแน่
โดย
อืมสิแปลงทางให้รถเขาแก้น้ำบ่นี่
โดยแต่งทางไว้เองแน่เที่ยวทาง
ไม่ก็ลุกกุกปิบแต่อำเดินกับท่านแก้ไปถิ่มซ้ำเนาะ
โดย
หรือว่าสิไว้ซอยเอาว่าอันลำใหญ่นะ
บ่มันบ่เป็นเนาะมันเป็นตับนะตับมันดอกแหละ
อ๋อ
มันจะไว้ให้เฮ็ดทานนะ
มาจุดท่านมาจุดท่านก็เป็นบ่เจ้า
โดย เป็นอยู่
<laughs> เก่งอหลีจุดท่านก็เป็นค่อยบ่ได้เป็นได้จุดท่านนะ
โดย
ใหม่ทิ่มเบิดบ่จักว่ามันใหม่พอดีบ่พอดีรถเจ้าเองบ่รถไถ
บ่รถหลานนี่
อ่า
ไปใช่อ่า
อืม
เดินทางอีกแล้วเราไปตัดไม้หัวไม้หัว
เพิ่นไปแก้ลักหัวบ่
ไปตัดให้เขาเขาจ้างนี่ไปตลอดดอกเพิ่นนี่เพิ่นไปสิอยู่
อ๋อ สำบายเนาะดินธาตุไปนั่นเป็นของไผก็อันมาเนาะดินธาตุไป
เป็นของร้านเจ้าของที่ขายเห็นเด้
อ๋อเพิ่นแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเนาะ
ร้านเพิ่น โดย
อ๋อ ฮะขออนุญาตเอาไม้เนี่ยไปรีวิวเบิ่งพื้นที่ก่อนโดยโดยขอบใจเด้อ
โดย โดย
มารีวิวบอลอยู่บอลเช้าเพิ่นเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย <coughs> เพิ่นได้ฮุบง่ายมากก็ได้คืนหนึ่งแล้ว แต่ก็ดีใจนำที่มีสายบุญเช่นบ่าวเตียงเพิ่นได้มายื่นยื่นเข้ามือมือมาช่อยพี่น้องเอ้ยก็มาคนเตียงคนอีหยังต่างๆเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องครัวเพิ่นล่ะพี่น้องก็ได้ฮุบง่ายมาแบบคนไปหาอันเช่าอยู่ป่าก้อนตอนนี้มาอยู่ <laughs> นี่ละว่างดังไพ่หนึ่งข้าวว่างล่างถ้วยน้ำก็ใส่ไปก้อนพี่น้องไอ้ซ้ำเถียงแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้โธ่คืนนี้บ่ได้พันเลขเด็ดบ่เมื่อคืนนี่นอนยายที่
บ่ม้อย
<laughs> รับ
บ่ได้หยังเลยแต่ว่า
รับดีอยู่เนาะ
โดย
อ๋อแล้วแบบเจ้าที่เพิ่นมาถามบอกเลข
บ่ม้อยมันหวานใด
อ๋อพังเบิ่งเถียงแล้วก่อนเนาะ
โดย
เผื่อเพิ่นบอกเลขก็บอกข่าวกันแน่ <laughs> เถียงก็ได้ประมาณช่ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ยก็หลายเปอร์เซ็นต์เด้อแล้วประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วขึ้นได้ซ้ำนี่ถือว่าใกล้สิได้อยู่แล้วมื้อนี้นี่คาดว่าถ้ามีกันหลายคนเข้ามาซอยกันคนละไม้ละมืออาจสิเกือบแล้วพี่น้องบ่แล้วก็ได้เพราะว่ามันได้ตั้งขึ้นแล้วได้เสาก็ได้หกเสาพี่น้องเอ้ยนี่ก็เอาเครื่องเก่าไม้เศษแล้วพี่น้องนี่ล่ะไม้เครื่องเฮ็ดก็ได้เป็นไม้เศษไม้อะหยังต่างๆเพื่อสิเป็นเฮือนได้พี่น้องเอ้ยก็เพื่อสิประกอบให้มันแน่นจนอยู่ได้แต่ว่าเสียดายนะนึงกระเทินได้เฮ็ดนะเพิ่นเอาไม้จริงแบบว่าไม้ยังดิบๆอยู่พี่น้องแต่ละเสาละเสาเลยข่อยย้านมันดอกไว้มันเป็นไปได้เอาเสาแก่นแหละเวลาอีหยังดอกจังเปลี่ยนเอาก็ได้ปกติมันเนาะแต่ว่าดีแล้วที่เพิ่นเฮ็ดให้บ่ได้อยู่ซะก่อนพี่น้องไม้พื้นเพิ่นก็พี่น้องโอ้หลายอันหลายอย่างแล้วได้นี่ที่บ่าวเตียงทองเพิ่นก็ได้อันคนมาซอยกับพี่น้องมีทั้งแสงโซล่าเซลล์น้อยฟืนที่ว่าอันนี้ก็เพิ่นบ่ทันได้ขนออกนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่วัดก็ได้แล่นก่อนทีมงานแล่นออกมาแต่เช้าพอดีว่าฮอดก่อนหมู่ก็เลยถ่ายก่อนหมู่ถ่ารีวิวตอนเช้าๆประมาณหกโมงเจ็ดโมงเช้าพี่น้องเอ้ยตอนนี้ฮ่าโธ่พอดีว่าสาวต้าเพิ่นก็กำลังสิไปซื้อในอยู่ในกินก็เลยให้เพิ่นไปถ่ายเพิ่นน้อยหนึง ก็ดีกันบ่าวบอสก็เลยสิได้รีวิวอันวางอยู่วางเช้าให้ เอฟ ซี ทั้งหลายได้เบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้ หลานเพิ่นเพิ่นก็มาแต่เช้า มาซอยเลยสบายดี มีเมียแล้วบ่เจ้า
มีแล้ว
อ๋อ <laughs> ยังรอถ้าว่าบ่ทันมีเมียพี่น้อง <laughs> อ๋อแต่เจ้ามาช่อยคู่มือบ่
เออมันก็สิ
อืม ดีแล้วมาช่อยกัน อ้ายบ่หรือว่า
บ่าว
อ๋อเป็นน้าบ่าวเนาะ
พี่น้อง
โดย โอ้โต คักหลายเนาะ วังอยู่วังเช้าเพิ่นก็ได้ หลายอันหลายแนว
เออจะมาคน
<laughs> นี่ก็สิเป็นเสาเฮือนพี่น้องคนที่ ดินใกล้เพิ่นสิมาปลูกใกล้กันพอดีเป็น หมู่กันจังบ่ย้านพี่เวลานอนกลางค่ำกลางคืน เพิ่นก็มาทางสลามเนาะพี่น้อง ฮะคลิปนี้บ่าววัดสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องถ้าหมู่กัน หมู่มาจังสิยกเถียงซอยเพิ่นหรือว่า คนไม้คนตอกซอยเพิ่นละสามหมู่มาฮอดเนาะพี่น้อง พอได้อัน หลายไม้หลายมือซอยกันจังแล้วไว้พี่น้อง เพราะว่าสตาเพิ่นก็เผา ย่านอันคลอดลูกก้อนกำหนดพี่น้องไอ้ท้องก็ใหญ่แห้งแล้ว มีแต่ว่าถ้าเฮ็ดซอยเพิ่น สามทีมงานเฮาบ่าวเวียงไซแล้วก็พ่อแพทย์น้อยกำลังตามมาพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคเนาะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าบ่าวบอสเว้าอันใดบ่ม่วนหรือว่าเฮ็ดอันใดบ่ถูกต้องก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้พี่น้องเอ้ยเพื่อเอามาปรับปรุงให้บ่าวบอสในเฮ็ดคลิปใหม่ให้มันดีกว่าเก่าพี่น้องเอ้า คลิปนี้สิขอลาตัวไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย ลืมบอกว่าผ้ากระจาดเพิ่นก็เอาตัวเก่าพี่น้อง อ่ะโอเคสบายดีเด้อ